20
20นะ
อาหารเม็ด20 เม็ด นี่ทำอะไรครับเนี่ย
โอเคไหมขอเช็ครั้วก่อนค่ะ
เช็ครั้วแล้วครับเดินวน เอาละเท็กซัส เท็กซัสเดี๋ยวเน่ ไม่ใช่โดดอย่างนี้นี่โดดโดดชุบไปอย่างนี้โดด
น้องขอเช็ครั้วก่อนค่ะคุณโบ
โอ้ก็เช็คเยอะเกินเอา พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้ววนหนึ่งรอบสองรอบแล้วไปเลยเท็กซัสว้า โอ้
ของจริงค่ะคุณโบ
โดดได้ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
โดดได้ใช่ไหมเจอรั้วนี้เข้าไปแล้วจะร้อง <laughs> รั้วไฟเลยครับ
เฮ้ย
คุณวิว
คุณโบที่แขน
ไฟไหม้มือผม นี่ขนแกะปุยๆเป็นสำลีแบบนี้รับรองว่ากลายเป็นแกะบาร์บีคิวแน่นอน ไม่ใช่แบบนี้
อันนี้น้องไม่ได้กลัวนะคะคุณโบ
แล้วยังไงครับหนีไฟขนาดนี้ไม่กลัวแล้วยังไง
น้องบอกว่าไม่มีกำลังใจค่ะ
ไม่มีกำลังใจเหรอลูกเดี๋ยวเท็กซัสคุยก่อนนะ เขาอยากได้กำลังใจให้เขาหน่อยครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เท็กซัส โอ้ยรั้วไฟยังเอาไม่อยู่ทำยังไงดีนะเท็กซัสทำยังไงดีทำยังไงดีโอ้โห เมื่อกี้จุดไฟนะขนที่มือผมหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละไฟก็